กราบสวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NB สปอย แล้วหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Colombiana ระห่ำเกินตาย หนังเรื่องนี้ฉายในปี 2011 นะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นแนวโหดๆและความกล้าหาญของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งพ่อและแม่ของเธอเนี่ยตายต่อหน้าต่อตาตั้งแต่เธอเองเด็กๆ แล้วเธอเนี่ยได้เติบโตขึ้นมา เพื่อล้างแค้นกับทุกคน ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ โดยหนังเรื่องนี้ผมขอ 9 ไลค์ บอกลาเลิกขาดบุหรี่วันนี้ ฟีลดีกลิ่นแน่น ใช้ในสถานที่ปิดได้ คนรอบข้างไม่รำคาญ มาจากช่อง NB สปอย มีโปรโมชั่นพิเศษ สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิป เรื่องก็เปิดมาที่เมือง Colombiana ในปี 1992 ภาพก็ตัดมายังบ้านของดอนโลอิส เป็นเสี่ยใหญ่ที่ทำงานในด้านมืดนั่นเองครับ และเขาเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกับพ่อของนางเอก ในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยกำลังคุยเรื่องงานกันอยู่ครับ แล้วชายเสื้อขาวนี่แหละครับ ซึ่งเป็นพ่อของนางเอกนั่นเอง การเจรจาครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไปไม่เป็นท่า ทั้งคู่เนี่ยต่างหักหลังกัน จบการเจรจาพ่อของนางเอกและลูกน้องเนี่ยจึงรีบขับรถกลับบ้าน จากนั้นพ่อของนางเอกเนี่ยก็ได้พูดกับภรรยา และก็ลูกของเขาว่าให้เตรียมตัวหนี เรามีเวลาแค่ 10 นาที แล้วนี่ก็คือนางเอกของเรานั่นเองครับ เธอมีชื่อว่าแคทเธลียา ผมขอเรียกสั้นๆว่าแคทละกันนะครับ พ่อเธอเนี่ยดูเหมือนว่าจุดจบเนี่ยใกล้มาถึงแล้ว ไม่เขาก็ดอนโลอิสที่ต้องตาย เขาได้ยื่นเอกสารสำคัญใส่กระเป๋าของแคท และบอกว่าถ้าลูกไม่เหลือใคร ให้ไปตามที่อยู่นี้ พร้อมทั้งเอาสร้อยที่เป็นรูปดอกแคทเทลียา คล้องคอให้กับเธอด้วย ผมขออธิบายนิดนึงนะครับ แคทเทลียาเนี่ยเป็นชื่อของดอกกล้วยไม้ชนิดหนึ่ง ในแถบโซนนั้นมีการปลูกดอกไม้ชนิดนี้ ที่ประเทศ Colombiana ที่เดียว เข้าเรื่องกันต่อนะครับ แววตาของแคทเนี่ยดูเศร้าหมองเอามากๆ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ของเธอ สิ่งที่เธอต้องทำในตอนนี้ คือทำตามสั่งที่พ่อของเธอบอกไว้ หลังจากนั้นกลุ่มของดอนโลอิสนี่แหละครับ ก็เข้ามาบุกในบ้าน ยิงพ่อและแม่ของแคทตายต่อหน้าต่อตา จากนั้นก็มีชายคนหนึ่งครับ เอาปืนมาจ่อหัวแคท แต่ไม่ใช่เสื้อดำคนนี้เลยครับ เขามีชื่อว่ามาโค เขาได้ห้ามไว้ มาโคก็คือมือขวาของดอนโลอิสนั่นเองครับ แล้วเขาเนี่ยก็ได้นั่งคุยกับแคท แล้วก็บอกว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยหักหลังดอนโลอิสจึงต้องตาย และพูดว่าแคทเนี่ยเป็นคนฉลาด พร้อมจะไกล่เกลี่ยให้แคทเนี่ยมาทำงานกับพวกเขา พร้อมทิ้งท้ายว่าเด็กฉลาดเนี่ยมักจะสมหวังเสมอ บอกมาสิว่าเธอต้องการอะไร ทันใดนั้นเลยครับ แคทล้วงมือไปหยิบมีดที่เสียบไว้ใต้โต๊ะมาแทงมือของมาโค และเธอก็พูดว่าสิ่งที่ฉันต้องการคือฆ่าดอนโลอิส ระหว่างที่มาโคเนี่ยกำลังอวดอวย กับความเจ็บปวดที่อยู่นั้น แคทก็รีบวิ่งหนีออกไปทันที เธอมีวิชาการหลบหนีที่เชี่ยวชาญเอามากๆ น่าจะเป็นเพราะเขาเนี่ยอาจจะเคยฝึกฝนมาจากพ่อด้วย และพวกมาโคเนี่ยก็รีบวิ่งไล่ตาม ส่วนมาโคเนี่ยก็ขับรถตามนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ทันเธอ จนกระทั่งแคทหนีมาไกลพอสมควร เธอเนี่ยก็ได้เดินทางไปสถานที่หนึ่งครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นศูนย์ช่วยเหลือประชาชนนั่นแหละครับ เธอก็ได้ยื่นกระดาษที่พ่อเธอไว้ให้นั้น ให้กับเจ้าหน้าที่ จากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ส่งเธอไปสนามบินครับ และสถานที่ที่เธอต้องบินไปนั้นก็คือชิคาโก เธอเนี่ยได้ออกเดินทางโดยการขึ้นรถไฟ และไปลงที่บ้านหลังหนึ่ง และบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือบ้านของอาเธอนั่นเองครับ แล้วอาของเธอเนี่ยก็ดีใจมากๆที่เจอเธอ และเขาเนี่ยก็รู้การตายของพี่ชาย และพี่สะใภ้ของตัวเองแล้ว เขาคิดว่าแคทเนี่ยได้ตายไปพร้อมกับพวกเขาด้วย จากนั้นอาเนี่ยก็ได้พาเธอไปหาย่า ย่าของเธอเนี่ยก็ร้องไห้ เพราะดีใจอะนะครับ และดูแลแคทเป็นอย่างดี เช้ามาต่อมาแคทก็ได้ไปถามอาว่า เมื่อคืนเนี่ยหนูนอนห้องใคร อาเนี่ยก็ตอบไปว่าห้องของลูกชายอา แต่เขาเนี่ยตายไปแล้ว เขาโดนฆ่า นั่นจะเป็นสาเหตุที่อาของแคทเนี่ยทำงานรับจ้างฆ่านั่นเองครับ เพราะคงมีความแค้นฝังใจ อาเนี่ยก็ได้ถามเธอต่อว่าอยากเป็นอะไร อาเนี่ยจะได้ส่งไปโรงเรียนที่ตรงกับความถนัด แล้วแคทเนี่ยเธอก็ได้ตอบว่า อยากเป็นนักฆ่าครับ อาของเธอเนี่ยถึงกับอึ้งไปสักพัก แล้วก็ตอบไปว่าได้อาจะฝึกเธอเอง แล้วภาพเนี่ยก็ตัดมายัง 15 ปีต่อมา เมืองแคลิฟอร์เนีย ที่กำลังมีตำรวจ2นาย นั่งกินเบอร์เกอร์อยู่บนรถตำรวจ จู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งครับ ขับรถมาชนเข้าอย่างจัง เธอได้ลงจากรถมาพร้อมกับอาการมึนเมา แล้วหญิงสาวคนนี้เนี่ยก็คือแคทเธอรียานั่นเองครับ จากนั้นตำรวจก็จับตัวเธอมาสอบถาม แต่แคทเนี่ยก็ตอบไม่ตรงคำถามสักข้อเลยครับ และยังไม่มีบัตรติดตัวอะไรสักอย่างด้วยทำเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหงุดหงิด จึงนำตัวแคทนี่แหละครับไปฝากขังไว้คืนหนึ่ง ในคืนนั้นเนี่ยแคทก็ได้เปลี่ยนชุด และแอบไขกุญแจห้องขังด้วยกิ๊บของเธอ เธอได้ตั้งเวลาดับสวิตช์ไฟทั้งหมดด้วยช้อนและแก้วพลาสติกใส่น้ำครับ เพื่อหยุดเครื่องปั่นไฟนั่นเอง และปีนขึ้นไปบนเพดาน ในระหว่างที่ไฟฟ้าหยุดทำงาน เธอก็รอดจากเครื่องปั่นไฟได้สำเร็จ จากนั้นเธอก็แอบไปห้องขังชายคนหนึ่งครับ พร้อมบอกชายคนนั้นว่าให้แกะกระดุมเสื้อ ในจังหวะที่ชายคนนั้นแกะเสร็จ เธอก็ได้ยิงเข้าไปที่อก และก็วาดรูปดอกแคทเทลียาครับที่อกของชายคนนั้น ในจังหวะที่เสียงปืนดังขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต่างรีบวิ่งมาดูที่เกิดเหตุครับ แต่แคทเนี่ยเธอก็มีความชำนาญในการเอาตัวรอดอยู่แล้ว เธอก็รีบปีนเพดานหนีกลับไปในห้องขังตัวเองครับ ต่อด้วยชุดเดิมและสภาพมึนเมานอนกลนครับ จึงทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่สงสัยในตัวเธอ แล้วครั้งนี้เนี่ยก็จับคนร้ายไม่ได้ เช้าวันต่อมาแคทเธอก็ได้รับอนุญาตออกจากห้องขังได้ครับ และภาพเนี่ยก็ตัดมายังที่ชายคนหนึ่ง เขาเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ลอสหัวหน้าชุดนำสืบคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ลอสเนี่ยก็ได้มายังสถานที่เกิดเหตุ และได้บอกกับตำรวจว่าขอดูเทปจากกล้องวงจรปิดทุกตัวทั้งหมด ภาพก็ตัดมาที่แคทครับ เธอเนี่ยได้เปลี่ยนชุดในห้องน้ำที่1และเปลี่ยนลุคทั้งหมดของเธอ จากนั้นเธอก็ได้โทรหาอาจากโทรศัพท์สาธารณะ และบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยดี และก็รีบวิ่งขึ้นรถไปครับ ภาพก็ตัดมายังเจ้าหน้าที่ลอส เขาได้ประชุมกับหัวหน้าทุกหน่วย และบอกว่าการฆาตกรรม 20 รายใน 4 ปี แผนประทุษกรรมเดียวกันหมด นั่นสรุปได้ว่านี่คือการฆ่าของแคททั้งหมด และเธอเนี่ยทำสัญลักษณ์ดอกแคทเทลียาไว้ทุกศพครับ เจ้าหน้าที่ลอสเนี่ยออกความคิดเห็นว่าเขากำลังส่งข้อความบางอย่างกับใครสักคน และบอกให้ลูกน้องของเขานำรูปวาดดอกไม้นั้นส่งลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งทุกฉบับทั่วประเทศ จากนั้นภาพก็ตัดมายังบ้านของดอนโลอิส ตอนนี้เขาได้ย้ายมาอยู่แคลิฟอร์เนียแล้วเหมือนกัน โดยมีชายคนหนึ่งครับได้ขับรถมาหาเขา และยื่นหนังสือพิมพ์ให้ดอนโลอิสดู พร้อมทั้งบอกว่าดอกชนิดนี้เนี่ยเคยเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของครอบครัวแคท ชายคนนี้ดูเหมือนว่าจะมีอิทธิพลเหนือกว่าดอนนะครับ พร้อมทั้งบอกให้ดอนเนี่ยไปสืบมาว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยใช่แคทไหมที่เป็นคนทำ และตอนนี้ดอนโลอิสเนี่ยก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเป็นฝีมือของแคท พร้อมทั้งด่ามาโคว่าตอนนั้นทำไมไม่ฆ่าแคทให้จบๆ ภาพเนี่ยก็ตัดมายังเจ้าหน้าที่ลอสอีกครั้งครับ เขาเนี่ยได้บอกกับเจ้าหน้าที่ทุกคนว่าให้สืบมาคนที่อยู่ในสอนอวันนั้น ตรวจทุกเบาะแส ตรวจประวัติทุกแง่มุมก่อนที่เขาเนี่ยจะลงมือฆ่าอีกส่วนทางฝั่งของแคทเนี่ยตอนนี้เธอก็ได้มาห้องของชายคนหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยมีชื่อว่าแดนนี่เป็นคนรักของเธอนั่นเองครับแต่รักครั้งนี้เนี่ยแคทเธอไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้แดนนี่รู้แดนนี่เนี่ยไม่รู้ประวัติของเธอเลยสักอย่างเหมือนกับว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นแค่คู่นอนนั่นเองครับแต่ก็อย่างว่าเลยครับแคทเนี่ยเธอรู้อยู่กับใจว่าเธอเนี่ยคือใครคงไม่อยากให้แดนนี่เนี่ยเดือดร้อนไปด้วยขนาดชื่อแคทเนี่ยโกหกเขาว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าเจนนิเฟอร์เลยครับต่อมาแคทก็ได้ออกมาหาอาตามนัดที่ร้านซักผ้าอาของเธอเนี่ยก็ได้ยื่นรูปชายอ้วนคนหนึ่งครับให้กับเธอพร้อมกับเงินจำนวนมากนั่นก็สรุปได้เลยว่าอาของแคทเนี่ยรับงานมาให้ส่วนแคทเนี่ยเลยครับเป็นคนจัดการเองอาของเธอเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าหลังจากงานนี้เสร็จเขาจะไม่รับงานให้แคทแล้วเพราะเขาเนี่ยเป็นห่วงแคทเอามากๆครับพร้อมทั้งบอกว่าทุกงานที่รับมานี่เนี่ยอาคอยปกป้องและจัดการความเรียบร้อยให้กับเธออยู่ตลอดไม่จำเป็นต้องมาวาดรูปดอกไม้นั่นเพราะสักวันเนี่ยตำรวจต้องจับเธอได้แน่ๆจากรูปดอกพวกนี้แต่แคทเนี่ยเธอก็ปฏิเสธนะครับว่าเขาเนี่ยยังทำต่อเพราะที่เขาทำสัญลักษณ์ดอกนั้นเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยอยากสื่อไปถึงดอนโลอิสนั่นเองครับนั่นก็สรุปได้เลยว่าที่แคททำสัญลักษณ์รูปดอกนี้เพราะเธอเนี่ยอยากให้ดอนรู้นั่นเองครับและให้ดอนเนี่ยออกมาตามหาเธออาจจะเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นฝ่ายตามหาเองคงยากนะครับเพราะเธอถือว่าไม่มีตัวตนในประเทศจากนั้นแคทเนี่ยก็ไปเที่ยวบ้านของชายคนหนึ่งครับซึ่งชายคนนี้เนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทของอานั่นเองครับแคทเนี่ยก็เข้าไปทักทายพร้อมทั้งนำเนื้อสดเนี่ยไปให้กับหมา2ตัวที่ชายคนนี้เลี้ยงไว้พร้อมกับบอกกับชายคนนี้ว่าฉันกำลังฝึกมันและภาพเนี่ยก็ตัดมายังบ้านของชายอ้วนครับคนที่อาของเธอเนี่ยให้ดูรูปเหยื่อรายต่อไปของแคทนั่นแหละครับซึ่งชายอ้วนคนนี้เนี่ยเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยมากบ้านหลังใหญ่แถมยังเลี้ยงปลาฉลามไว้ในสระน้ำด้วยโดยมีแผ่นกระจกกั้นไว้และมีบอดี้การ์ดดูแลจำนวนมากครับตกดึกในขณะที่พวกเขาได้เข้านอนกันหมดแล้วนั้นแคทเนี่ยก็ได้แอบว่ายน้ำมาในสระปลาฉลามนั่นเองครับแต่เธอเนี่ยว่ายน้ำมาแนบชิดกระจกเลยนะครับจากนั้นเธอก็ได้ขึ้นจากสระแล้วย่องเข้าไปในห้องนอนของชายอ้วนคนนี้ที่กำลังหลับไปพร้อมกับสาวๆในห้องสักพักชายคนนี้เนี่ยก็สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงปืนเขาเนี่ยก็ได้เดินออกมานอกห้องและก็ได้พบว่าบอดี้การ์ดของเขาเนี่ยนอนตายเกลี้ยงกันเป็นแถวเลยจากนั้นเขาก็ได้เดินมายืนตรงสระทันใดนั้นแคทก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ยิงเข้ากระจกทำให้มีรอยแตกและเธอเนี่ยก็ยิงเข้าไปที่ขาของชายคนนี้ทำให้เขาเนี่ยตกลงไปและถูกปลาฉลามกัดกินครับแล้วเธอเนี่ยก็นำดอกแคทลียามาลอยไว้ในน้ำตรงที่บริเวณชายคนนี้ตายครับทำให้การตายครั้งนี้เนี่ยได้ลงหนังสือพิมพ์อีกครั้งแล้วภาพเนี่ยก็ตัดมายังชายคนหนึ่งครับซึ่งคือคนเดียวกันที่ขับรถไปหาดอนโลอิสในวันนั้นนั่นแหละครับดูเหมือนเขาจะทำงานในสถานทูตอันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเลยนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ลอสเนี่ยก็ได้โทรไปหาเขาและขอความช่วยเหลือในคดีนี้แต่เขาเนี่ยก็ปฏิเสธและบอกไปว่าถ้าอยากให้ช่วยจริงๆต้องทำหนังสือมาไม่ใช่โทรขอข้อมูลแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่อยากให้ความร่วมมือนั่นเองครับเพราะเขาคือพวกเดียวกันกับดอนโลอิสจากนั้นเขาก็ได้โทรไปหามาโค และบอกให้มาโคเนี่ยจัดการกับแคทโดยด่วน แล้วภาพเนี่ยก็ตัดมายังแคทกับแดนนี่คนรักของเธอครับ อารมณ์ประมาณร่วมรักอะนะครับ ผมขออนุญาตข้ามช็อตนี้ไปนะครับ เช้ามาต่อมาแดนนี่เนี่ยก็ได้แอบถ่ายแคทตอนหลับเอาไว้ในโทรศัพท์ของเขาเผื่อคิดถึงจะได้ดูรูป เมื่อแคทตื่นเนี่ยเธอก็รีบแต่งตัว และออกไปเจออาอาของเธอเนี่ยก็ได้ด่าเธอนะครับที่ทำสัญลักษณ์ดอกไม้นี้อีกแล้ว จากนั้นก็ได้มีปากเสียงกันแคทเนี่ยก็ได้บอกกับอาของเธอว่าอาไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้ หนูจะจัดการเอง ก็คือเรื่องฆ่าดอนนี่นั่นแหละครับ ในวันนั้นแดนนี่ก็ได้ออกไปทานข้าวที่ร้านอาหารกับเพื่อนของเขา ซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยก็เป็นทีมปฏิบัติงานเดียวกับเจ้าหน้าที่ลอสนั่นเองครับ แดนนี่เนี่ยก็ได้เรื่องราวของแคทให้กับเขาฟังทำนองว่าฉันเนี่ยหลงรักเธอมาก แต่ฉันเนี่ยไม่เคยรู้ประวัติเธอสักอย่าง เพราะมารูปที่แอบถ่ายแคทตอนหลับเนี่ยอวดเพื่อนของเขา และในระหว่างที่แดนนี่ออกร้านไปซื้ออะไรสักอย่าง และวางโทรศัพท์ทิ้งไว้บนโต๊ะ เพื่อนของเขาเนี่ยก็แอบส่งรูปแคทไปให้ทีมงานของเขา เพื่อสแกนหาข้อมูลของเธอ จากนั้นเลยครับ เจ้าหน้าที่ลอสก็ได้ทำการ search หาตำแหน่งรูปถ่ายของเธอ และในระหว่างนั้นแดนนี่ก็ได้โทรคุยกับแคทพอดีจึงทำให้เจ้าหน้าที่ลอสเนี่ยรู้ตำแหน่งที่เธออยู่ และส่งหน่วยสวาทเนี่ยเข้าไปบุกหาเธอครับ ตัดภาพมาที่แคทในระหว่างที่เธอโทรคุยกับแดนนี่อยู่นั้น ก็เหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิดตรงหน้าห้องพัก และก็พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนมาก และภาพเนี่ยก็เผยให้เห็นว่าเธอเนี่ยรีบวิ่งหนีลงมาทางบันได และเข้าไปซ่อนตัวที่ช่องระบายอากาศ ในโรงจอดรถทำให้ครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวเธอมาไม่ได้อีกเช่นเคย ก็อย่างว่าเลยครับแคทเธอเก่งแล้วเอาตัวรอดในทุกสถานการณ์ได้จริง ๆ ต่อจากนั้นเธอก็ได้กลับมาที่บ้านของอา และพบว่าอา ย่า และคนสนิทของอาเธอนั้นตายไปหมดแล้วครับ เธอเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าหนูขอโทษ และร้องไห้หนักมาก ภาพเนี่ยก็เผยให้เห็นว่าศพอาของเธอเนี่ยถูกมัดเชือกติดกับเก้าอี้ และนี่ก็คือฝีมือของมาโคนั่นแหละครับ แสดงให้เห็นว่าอาของเธอเนี่ยปกป้องเธออย่างสุดความสามารถแล้ว เพราะโดนเค้นความจริงจากมาโคนั่นเองครับ จากนั้นภาพก็ตัดมายังบ้านของเจ้าหน้าที่ลอส ในจังหวะที่เขาเนี่ยกำลังชงกาแฟ จู่ๆแคทเนี่ยก็เข้ามาในบ้านของเขาครับ พร้อมปืนที่เล็งเข้าหาเขา แคทเนี่ยได้เล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับเจ้าหน้าที่ลอสและขอความช่วยเหลือ เพื่อตามที่อยู่ของดอนโลอิสให้เธอ และเอาครอบครัวของลอสนี่แหละครับมาอ้าง ว่าถ้าไม่ช่วยเนี่ยเธอจะฆ่าลูกเมียของเขา เจ้าหน้าที่ลอสเนี่ยด้วยความกลัวนะครับ เพราะแคทเนี่ยเป็นนักฆ่าอยู่แล้ว เขาจำเป็นต้องทำตามสั่ง จากนั้นเจ้าหน้าที่ลอสเนี่ยก็เดินทางมาหาชายคนนี้ที่ทำงานในสถานทูต ลอสเนี่ยก็ได้เรื่องราวแคทให้เขาฟัง และให้เขาเนี่ยช่วยหาที่อยู่ของดอนให้เธอ แต่ท่าทีของเขาเนี่ยก็เหมือนไม่อยากจะช่วยนะครับ จากนั้นแคทเนี่ยก็ได้โทรหาลอส และให้เขาเนี่ยบอกกับชายคนนั้นว่า ถ้าไม่ทำตามจะถล่มออฟฟิศให้เละไปพร้อมกับเขาด้วย ชายคนนี้เนี่ยก็พูดนะครับว่ากระจกเขาเนี่ยกันกระสุนได้ทันใดนั้นแหละครับแคทเนี่ยก็ได้ยิงเข้ามาในออฟฟิศของเขาอย่างว่าแหละครับ เธอคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ชายคนนี้เนี่ยก็รีบบอกที่อยู่ของดอนโลอิสให้กับเธอ เพราะกลัวว่าจะเป็นเหยื่อรายต่อไป ต่อมาแคทก็ได้มาที่บ้านของคนสนิทของอาเธอ เพื่อมาเตรียมตัว เตรียมอาวุธปืน และนำหมาทั้งสองตัวนี่แหละครับ ขึ้นรถไปด้วย ตัดภาพไปที่บ้านของดอน ในระหว่างที่มาโคนี่แหละครับ ได้วางแผนกับพรรคพวกของเขา จู่ๆแคทก็ได้ทิ้งระเบิดเข้าหาพวกเขา เธอเนี่ยขับรถเข้ามาในตัวบ้านของดอน และกราดยิงลูกน้องของเขา คนที่เหลือเนี่ยต่างวิ่งหนีกระจัดกระจาย ฝั่งมาโคเนี่ยก็ได้นำดอนหลบไปในห้องเล็กๆ และออกไปประทะกับแคท จนกระทั่งแคทเนี่ยฆ่าลูกน้องของเขาจนหมด และเหลือมาโคอยู่เพียงคนเดียว พวกเขาเนี่ยได้สู้ในห้องน้ำแบบตัวต่อตัว สู้กันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวครับ และฝีมือของแคทเนี่ยก็ไม่ได้แพ้ชายคนนี้เลยครับ เธอแกร่งกล้ามากๆ แคทเอาด้ามแปรงฟันนี่แหละครับ แทงเข้าหามาโค จึงทำให้เขาล้มลง ในระหว่างที่ล้ม มาโคเนี่ยได้หยิบปืนที่ตกจากพื้น เล็งยิงเข้าหาแคททันใดนั้นแคทก็รีบวิ่งเข้าหา และปลดกระสุนออกได้ทัน จากนั้นก็หันปลายกระบอกปืนนี่แหละครับ เสียบเข้าไปที่คอของมาโคจนตาย ตัดภาพไปที่ดอนโลอิสครับ เมื่อเขาเนี่ยรู้ตัวว่าไม่มีคนช่วยเขาแล้ว เขาได้รีบวิ่งออกจากห้องซ่อนตัวนั้น และรีบวิ่งขึ้นรถ และก็ขับออกไปสักพักเขาก็ได้ชะลอรถครับ เพราะมีคนเก็บขยะขวางถนนไว้ และก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา เป็นเบอร์ของมาโคนั่นแหละครับ แต่แคทเนี่ยเป็นคนถือสาย ดอนเนี่ยก็ได้พูดกับแคทประมาณว่าแกเนี่ยจะทำลายชีวิตตัวเอง เพื่อฆ่าฉันทำไม แกไม่มีวันฆ่าฉันได้ เพราะคนอย่างฉันใครฆ่าไม่ได้หรอก ฉันเป็นคนฆ่าแกเอง ฉันไม่มีวันไปอยู่ตรงที่แกอยากให้อยู่ แคทเนี่ยก็ได้เอ่ยปากไปนะครับว่า แต่ตอนนี้เนี่ยแกอยู่ตรงนั้นแล้ว เพราะรถที่ดอนขับมาดันมีหมาสองตัวของแคทที่ติดมาด้วย และแคทเนี่ยก็พูดประโยคเดียวว่า กิน จังหวะนั้นแหละครับ ดอนโลอิสก็ถูกชำแหละด้วยหมาของเธอ ภาพก็ตัดมายังเจ้าหน้าที่ลอสที่กำลังสอบสวนเรื่องแคทกับแดนนี่ แต่แดนนี่เนี่ยก็ได้อธิบายนะครับว่าผมเนี่ยไม่รู้ประวัติของเธอสักอย่าง ผมรู้แค่ว่ารักเธอแค่นั้นอย่างซึ้งสักพักก็มีสายของแคทโทรเข้ามาจากโทรศัพท์สาธารณะ แดนนี่เนี่ยจึงอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าขอกาแฟเพื่อที่จะคุยกับเธอ แดนนี่เนี่ยก็ได้พูดกับแคทว่าผมไม่รู้จริงๆ ผมขอโทษที่แอบถ่ายรูปคุณไว้ แต่แคทเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ พร้อมทั้งให้แดนนี่เนี่ยถามคำถามกับเธอได้ 3 ข้อ ข้อแรกเนี่ยเขาถามชื่อจริงของเธอครับ ข้อที่ 2 เขาถามถึงนกน้อยของเขาที่แคทเลี้ยงให้ ข้อที่ 3 เขาบอกรักกับแคทครับ จากนั้นเลยครับเจ้าหน้าที่ลอสก็ได้เดินเข้ามาคว้าโทรศัพท์แดนนี่ไปคุย แต่ก็สายไปเลยครับ เพราะเธอเนี่ยวางสายไปแล้ว และภาพเนี่ยก็เผยให้เห็นว่าแคทเนี่ยได้ขึ้นรถเดินทางไปที่ไหนสักแห่งเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่สามารถจับตัวเธอได้ และปล่อยวางคดีไปครับ จบบรบี เอาละครับผมถ้าใครชอบหนังเรื่องนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ และถ้าถูกใจในการสปอยของผมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กับเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยผมขอ9ไลค์นะครับ แล้วใครมีหนังที่อยากให้ผมสปอยอย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันเรื่องถัดไป สวัสดีครับ